จริยวัตรงดงาม กรมหลวงราชสารินี บรรพชาเนกขัมมะ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง เวลา ห้านาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา เสด็จลงพระอุโบสถ วัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย จังหวัดลำพูน ทรงประกอบศาสนกิจทำวัดเช้า และทรงอธิษฐานการบรรพชาเนกขัมมะ อันเปี่ยมด้วยพระราชศรัทธาอันยิ่ง เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ทรงถวายสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุ และพระธาตุพระสงฆ์สาวก ครูบาอาจารย์ ณ ธรรมศาลา วัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย โดยมีพระอาจารย์อารยวังโสเป็นประธาน พร้อมทั้งทรงบาตรและถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ได้รับอนุญาต จากวัดป่าพุทธพจน์หริภุญชัย ให้ส่งภาพแด่คณะศิษย์ศรัทธา ได้ชื่นชมพระบารมี และร่วมอนุโมทนา หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย เคยมีคำกล่าวว่า บวชไม่เกินสามปีชีวิตจะเปลี่ยน การบวชจิตหรือการบวชใน เคล็ดลับการบวชในใจของหลวงปู่ดู่ คนอื่นไม่รู้ แต่พูดผีเทวดารู้ หลวงปู่ดู่กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า การบวชทั้งในและนอกมันลำบากในยุคนี้ กระบวชในคนไม่รู้ แต่ผีรู้เทวดารู้ การบวชในเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่ง เวลาทำบุญให้นึกว่าตัวเองเป็นพระจะได้ชิน ถ้าทำบ่อยๆ จะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ เวลาทำความดีอะไรก็ตาม ให้นึกว่าตัวเองเป็นพระ มันจะปรับออกมาข้างนอกเอง เป็นการบวชจากข้างในไปหาข้างนอก คือด้วยรูปลักษณ์ในการบวชที่เป็นพระนั้น พอเราบวชแล้วเราจะไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดี เวลาเราแผ่บุญออกไป พลังงานที่ผ่านเราออกไปได้มากกว่า พลังงานนี้จะผ่านพระได้มากกว่าฆราวาส ลองคิดดูสิ เราเป็นพระ บวชใน แค่เรานึกนี่ก็เป็นแล้ว ทำไม่เกินสามปีจะรู้สึกว่าเราเป็นพระ เรื่องอะไรที่ไม่ดี เราจะไม่ทำไม่พูด แม้แต่ในฝันยังเป็นพระเลย การบวชจิตแล้วต้องสึกไหมไม่ต้อง มันไม่เกี่ยวกัน เรื่องโลกกับเรื่องธรรมเป็นคนละเรื่อง เวลาอยู่ทางโลกก็อยู่ไป เมื่อไรอยู่ทางธรรมบวชใน ตื่นขึ้นมาก็ให้ทำแล้วกราบพระหกครั้งแล้วทำวัดสั้นๆอารัธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันเวลากินข้าวอาบน้ำเวลาว่างเวลานอนให้สวดให้ภาวนาจนกว่าจะหลับ สามปีจะรู้สึกว่าข้างนอกจะเปลี่ยนส่งอารมณ์แบบนี้มีอานิสงส์มหาศาลเป็นบุญทุกลมหายใจเข้าออก เคล็ดการบวชจิต พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกถึงเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สรณังคัจฉามิให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดีมีความยินดีในการบวช ชายก็เป็นพระภิกษุ หญิงก็เป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูงมาก จัดเป็นเนกขมะบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว หลวงปู่ดูได้แนะเคล็ดการบวชจิตไว้ว่า ในขณะที่เรานั่งสมาธิเจริญภาวนานั้นกล่าวคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ให้นึกว่าเรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้า หรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี อย่างนี้จะมีอานิสงส์สูงมาก จัดเป็นเนกขมมะบารมีขั้นอุกฤษทีเดียว ธรรมโอวาท หลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ การบวชเนกขมมะประจำวัน การบวชเนกขมมะคือการรับศีลแปด มีที่พีบวชเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของทุกวัน ยกเว้นวันพระมีพิธีบวช เวลา เก้านาฬิกา การปฏิบัติของผู้บวชเนกขมมะคือการรับศีลแปด งดการพูดและปิดโทรศัพท์ ในเวลาปฏิบัติธรรมฟังธรรมและเวลานอน ถ้าต้องการพูดคุยหรือใช้โทรศัพท์ ควรเป็นเวลานอกจากที่กำหนดไว้ ให้พูดหรือใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น การบวชเนกขมมะในปัจจุบัน ตามที่เข้าใจ คือการรักษาศีลแปดที่วัด ในช่วงเวลาหนึ่งเรียกว่าการบวชเนกขมมะ เนกขัมมะหมายถึงธรรมที่สวนกระแสของกิเลส มีโลภะเป็นต้น ดังนั้นสภาพธรรมใดที่ทวนกระแสกิเลส นั่นคือสภาพธรรมที่เป็นกุศลเนกขัมมะ ดังนั้นสภาพธรรมที่เป็นกุศลทั้งหมดชื่อว่าเนกขัมมะ มีด้วยกันหลายระดับตามระดับของกุศล เช่นทานก็เป็นเนกขัมมะ ศีลการบรรพชา การเจริญสมถภาวนาวิปัสสนา และมรรคผลนิพพาน พระนิพพานจัดเป็นเนกขัมมะอันสูงสุด เพราะเป็นสภาพธรรมที่สงบจากกิเลสทั้งหมด เป็นธรรมที่สวนกระแสกิเลสอย่างแท้จริง และออกจากกามทั้งหมด คำว่าเนกขัมมะยังหมายถึงการออกจากกามสองอย่าง ได้แก่กิเลสกามและวัตถุกาม การออกจากกามมีสองอย่างคือด้วยการบรรพชาหนึ่ง ด้วยข้อปฏิบัติหนึ่ง การออกบวชของผู้ที่เห็นคุณของเนกขัมมะ การเว้นกิจของคฤหัสถ์ถือเพศบรรพชิต เป็นผู้ไม่ครองเรือน ไม่แสวงหาทรัพย์ ไม่รับเงินและทอง เป็นต้นชื่อว่าออกจากวัตถุกาม ด้วยการบรรพชา ข้อปฏิบัติคืออุโบสถศีล สมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา สติปัฏฐานเป็นต้นชื่อว่า ออกจากกิเลสกาม ด้วยข้อปฏิบัติบางนัยยะ หมายรวมถึงกุศลธรรมทุกประเภท เป็นการออกจากกาม ฉะนั้นเนกขัมมะโดยนัยยะที่สอง ในชีวิตประจำวันของคฤหัสถ์ ขณะใดที่เป็นไปกับกุศลทั้งหลายคือ การให้ทาน การรักษาศีล การฟังธรรม การสนทนาธรรม การเจริญสมถะ การเจริญสติปัฏฐานเป็นต้น ชื่อว่าเนกขัมมะอีกอย่างหนึ่ง จากการสะสมวัตถุกาม ด้วยการรู้จักพอในสิ่งที่ตนมีอยู่ ไม่แสวงหาหรือสะสมมากจนเกินไป รู้จักยินดีในของที่ตนมีอยู่ด้วยสันโดษ ขณะนั้นก็เริ่มค่อยๆที่จะออกจาก เริ่มสะสมเนกขัมมะให้ค่อยๆมีกำลังขึ้น ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่า เนกขัมมะหมายถึงสภาวธรรมที่ทวนกระแสกิเลส สภาพธรรมที่เป็นกุศลทุกประการ จัดเป็นเนกขัมมะ ในปัจจุบันมีการบวชเนกขัมมะ แต่ด้วยการที่จะต้องการสงบหลีกเร้น โดยที่ไม่เข้าใจว่าความสงบคืออะไรกันแน่ การจะทำให้สงบด้วยวิธีอย่างไร ดังนั้นจึงเริ่มจากความต้องการที่จะสงบด้วยโลภะ อันไม่ใช่ธรรมที่ทวนกระแสกิเลสที่เป็นเนกขัมมะ การไปปฏิบัติ คือบวชเนกขัมมะ จึงไม่ใช่เป็นเนกขัมมะจริงๆ เพราะไปตามกระแสกิเลสคือโลภะ ที่อยากจะสงบแล้วเข้าใจว่าการกระทำนั้นจะทำให้สงบ ความสงบไม่ได้เกิดจากการหลีกเร้น แต่เกิดจากปัญญา เกิดจากกุศลจิตที่เกิดขึ้น ขณะนั้นจึงเป็นเนกขัมมะ ซึ่งแม้การใช้คำว่าบวชก็ไม่ถูกต้อง เพราะเป็นเพียงการไปรักษาศีลแปด เพื่อต้องการความสงบเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป็นการบวชในพระธรรมวินัยนี้ ที่เป็นการสละการครองเรือนเป็นเพศบรรพชิต ดังนั้นแล้วความแตกต่างบวชเนกขัมมะกับการปฏิบัติกรรมฐานในยุคปัจจุบันก็ไม่ต่างกัน ตรงที่ทำด้วยความไม่รู้และไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติคืออะไร และเนกขัมมะคืออะไร เพราะขณะที่เข้าใจธรรม ขณะที่ฟังแล้วเข้าใจ กุศลจิตเกิด ขณะนั้นก็เป็นเนกขัมมะ การออกจากกิเลสทวนกระแสตัณหา